โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับ กับวันนี้นะ การแนะนำตัวละครแปลความสามารถของ Super Saiyan Goku จาก Saga from the Movie นะ ในภาคนี้ก็จะเป็นคุณพ่อที่แสนดีนะครับ แล้วก็ความสามารถในเกมเนี่ยก็จะเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของคุณพ่อ <laughs> เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อตายให้ลูกๆแข็งแกร่งนะ โอเค เรามาดูความสามารถต่างๆกันก่อนดีกว่านะ เริ่มมาที่การ์ดฟ้าครับ จะบวกความรุนแรงของการ์ดฟ้าเพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ลดคีคู่ต่อสู้ด้วย 50 หน่วยนะครับ ทางด้านการ์ดเขียวเนี่ยก็จะฟื้นฟูคี 40 หน่วยครับ บวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ 20%แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีม 2 วินะครับ ทางด้าน ability นะครับ main ability เนี่ยจะรีคีขึ้นมา 30 หน่วยนะครับ แล้วก็จะบวก buff damage ครับ โดยอ้างอิงจากสมาชิกภายในทีมนะครับ ที่เป็น Sun Family แล้วก็ Saga from the Movie นะครับ ก็คือถ้าเหลือกัน 3 ตัวเนี่ย damage จะเยอะสุดนะครับ 50% 2 ตัวก็จะลดลงมาเป็น 35%นะครับ แล้วเหลือตัวเดียวก็จะมีแค่ 20%นะครับ แล้วก็ความสามารถด้านล่างนะครับ ก็คือจะ Rising Rush แรงขึ้น 30%นะครับ ถ้าภายในทีมเหลือ 2 คนแล้วก็เป็นตัวละครอย่างโกฮังแล้วก็โกเทนนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าบังคับมาก ถ้าอยากจะแรง Rising Rush ก็ต้องจัด 2 คนนี้นะ แต่ไม่จำเป็นก็ได้นะ เราเล่นเป็นทีมอื่นก็ได้นะครับ ทางด้าน Unique Ability นะครับ Unique แรกก็คือเมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ยจะทำการฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้นนะครับ 50%นะครับ แล้วก็บวก damage เพิ่มขึ้นอีก 10%โดยสามารถ stat สูงสุดได้ 30%นะครับ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดครับ1เลเวลเป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ ทางด้าน unique ที่2นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครนี้ตายลงไปนะครับ มันจะฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เหลืออยู่นะครับ 15%เพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 30%มีอัตราฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้น 30%แล้วก็บวกความรุนแรงของ Ultimate แล้วก็ Awaken Damage นะครับ ให้กับตัวละครที่เป็น Sun Family แล้วก็ Saga from Movie เพิ่มขึ้น 15%นั่นเองนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้น ต่อกันที่ unique ที่ 3 นะครับ ก็คือจะลดเวลาเปลี่ยนตัวลง 5 วินะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยใช้การ์ดฟ้านะครับ แล้วก็จะลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับตัวเองลง 10 วิ ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ย Rising Rush นะครับ ก็คือเกิดมาเพื่อพลีชีพแบบตัวเนี้ย ก็ถือว่าดีมากๆนะ ต่อกันที่ unique ที่ 4 นะครับ ก็คือจะล็อก Main Ability ของคู่ต่อสู้นะครับ 3 วินะครับ ถ้าตัวละครนี้เปลี่ยนตัวออกนะ เออ แปลกดี แล้วก็ถ้าตัวละครนี้ตายนะครับ จะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะ ลด Sustain Damage cut ลง 10%นะครับ แล้วก็ลดคีคู่ต่อสู้ลง 50 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดอัตราฟื้นฟูคีคู่ต่อสู้อีก 50%เป็นเวลา 15 วิด้วยกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Super Saiyan Goku ธาตุสีเหลืองนะครับ หลังเซนไคมาความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาดูดีขึ้นเยอะนะครับ ผมชอบการ Rising Rush แล้วก็ cover ได้เลยทันทีนะ เพราะว่าลดเวลา 10 วิลงมารับ Rising Rush ให้เพื่อนได้ แล้วก็พอมันตายมันก็จะ buff damage buff เลือดนะครับ เพิ่มความรุนแรงอะไรต่างๆ แล้วก็มี debuff ส่งผลต่อศัตรูด้วยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบกับพวกตัวละครตายเกิดก็ยัง ตัวตายเกิดก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP เลยดีกว่านะครับกับคุณพ่อที่แสนดีโกคูคนนี้ มาทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับเคยทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนโกฮังแล้วก็ใส่โกคูมา มาเริ่มสงคราม Legend Blast อ้าวชนครับ เฮ้ยโหเขาหลบสวยนะ จั่วฟ้าขึ้นมือนะระวังปึ๊บ ล็อกหลบโอเคสลับสไตล์เลยครับ โอ้โห damage บอกแล้วนะว่า buff damage ใน unique ability แล้วก็ status มันค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าเกิดมาเพื่อ รับใช้ชาตินะฮะ มารับ Rising Rush อย่างเดียว โอเคเขาสลับ cover ฮึบ ฮึบโอเคสลับ จัว ดึบโอเคโดนครับ สักครึ่งหลอดไป นี่ไงโอเคครึ่งหลอดจริงๆด้วยแรงจัดๆโดน ไม่ทันนะครับสไตล์ไป เปลี่ยนสไตล์โหโดน cover พิเศษ โอเคสลับโกคูครับ เรา พอเป็นโกคูเนี่ยเราเล่นแบบไม่ต้องระแวงหลังเลยนะคือเล่นพลาดอะไรก็ได้นะเพราะว่า ตอนเขา Rising Rush อะไรไงเราก็เปลี่ยนได้นะ โอเคไลฟ์มาเลย การรีวิวครั้งนี้ก็จะแปลกหน่อยนะเพราะว่า เป็นการรีวิวที่ส่งโกคูไปตาย <laughs> คือ damage มันไม่ได้จัดจ้านอะแต่ว่าพอมันตายแล้ว มันน่าจะมีผลกับเกมเยอะอยู่ระดับหนึ่งนะ ยิงมา ตายไหม โอ้โห ขนาดเซนไคก็แล้วนะโดนสีม่วง Rising Rush ยังตายนะถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันควรจะอึดกว่านี้ไหมปึ๊บ บลัส หลบ จั่วกัดฟ้า ปึ๊บ โอ้โหหลบ perfect สวัสดีครับ เกมแรกก็ น่าจะแห้ง โอ้แรงมาก โอเคเขาเปลี่ยนตัวไม่ได้นะแล้วเกมหลบเขาก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าทนไหวหรือเปล่า5 ดาวโอ้โหแม่เจ้า โอเคโดนไป ใช้ต่อเนื่อง กด Rising Rush ไปเลยครับ โอเคเราเป็นการ์ดฟ้าแล้วกันนะ ทุบ แล้วก็ โคจิต้ารู้สึกจะเล่นกับโกคูได้ดีมากๆนะเพราะว่า มันจะเก่งมากๆตอนเพื่อนมันตายนะครับแล้วก็ได้พวก debuff ความสามารถต่างๆจากโกคูสีเหลืองด้วยนะ เพราะว่ามันส่งผลถึง saga from movie นั่นเอง เฮ้ยเขาก็ดื้อป่ะได้ป่ะวะ หลบ เขากด main รอหลบจังหวะสวยๆฮึบโอเค ไป หนึ่งดอก ผมบอกเลยว่าตายนะฮะ ultimate เราก็แรงขึ้นด้วย Soul Punisher อัดไปที่หน้าเรียบร้อยร่วง เฮ้ยโดนทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ได้อยู่ แต่ว่าตีไม่เข้าเลยพระเจ้าสลับเลยแล้วกันบลัสไป การ์ดฟ้าไปครับ นี่ไงครึ่งหลอดนะแนะนำถ้าเรามีเกจหลบอยู่แล้วเนี่ยเราใช้เบจิต้าการ์ดฟ้าจะคุ้มกว่านะแต่ถ้าไม่มีเกจหลบให้ใช้โกคูครับ มันจะทำให้เกมเนี่ยไปต่อได้นะ รับอ๋อได้อีก หนึ่งที เกจหลบมาทันปะจะได้ไม่ต้อง cover นะครับ อีกหนึ่งทีครับ เปลี่ยนเบจิต้าน่าจะได้อีกใบหนึ่ง สวยงามเรียบร้อยโอเคเกมแรก GG มาเฮ้ยทีมเฮ้ยเท่จัด มาดิ ชอบแหวกอะ แหวกเกินไปเปล่าทีมนี้ ปึ๊บ การ์ดอ๋อเป็นวิสนะครับที่เอาไว้ จั่วการ์ดเขียวให้บาดักได้เรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยโดน แรงนะเนี่ย สลับโอเคปึ๊บนี่ไงมีการ์ดฟ้าด้วยเคาน์เตอร์ไปเลย ครึ่งหลอดไหมไม่น่าถึงอะ โหอึดเหมือนกัน ปึ๊บ บลัส โดนนะครับแต่ว่าคีเราหมดชาร์จก่อน ปึ๊บหลบ perfect blast ไป อีกหนึ่งที มีการ์ดฟ้านะแต่ไว้ก่อน ยาจิโรเบ้ ชาร์จแล้วใช้การ์ดฟ้าไปเลยครับ สลับ ขอ tap shot มา blast ไปโดนหลบครับหลบคืน ปึ๊บไม่ดื้อเฉยตายซะเถอะ เจ้าอ้วนอ้าววิสมาครับ ใช้ต่อเนื่อง โอเคดึงเวลารอ อีกหนึ่งทีไลซิ่งรับเลยครับ ตายครับ ถ้า unit ที่ 4 ของ Super Saiyan Goku เนี่ยถ้าเป็นแบบเล่นภายในทีมนะแบบไม่ต้องตายแล้วแสดงผลอาจจะดีมากๆนะแบบ เปลี่ยนตัวแล้วตัวที่เข้ามาในสนามจะได้ damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อยหรือว่าได้ฟื้นคีอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านี้นะครับอันนี้มันไปโฟกัสตอนตายอย่างเดียวนะครับทำให้ยังไงเกมเราก็เสียเปรียบถ้าเป็น2ต่อ3นะ การ์ดเขียว อุ้ย กดจนจะเต็มหลอดแล้วนะ อุ้ย โดนครับ จั่วการ์ดเขียวหนักๆมาก โอเคเขาโจมตีมาอย่างนี้เราหลบครับปึ๊บ สไตล์ไป บลัส อ้าวเปลี่ยนยากิจะอุ้ยแย่แล้วครับ Rising Rush แน่ๆนะ อย่างนี้โดนนี่ครับ อ้าวตายไหม โอ้โหเกือบตาย มีใบหนึ่งมีใบหนึ่ง ฮึบ บลัส โอเค สลับครับ ตาม step เฮ้ย ทุบเขาให้นะตายเลยครับ ร้อย กด Main Ability นะ กดคืนดิครับ ปึ๊บเอ้า โอเคตายซะ ปิดฉากด้วย Ultimate Skill เลยไม่ได้ดูว่า Ultimate Skill แรงขนาดไหนนะเพราะว่ามัน buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก 15% แล้วก็ Equipment ผมอีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่แรงขึ้นมานะครับ โอเค GG มาเป็นก๊อตคินะครับทีมลูกรักของผมเอง สวัสดีวาโดสไม่ได้เจอกันนานนะคือถ้าวาโดสเซนไคเนี่ยคือ หนังคนละม้วนเลยผมว่านะน่าจะเก่งสุดๆอะ ไม่ต้องการ damage แต่ว่าต้องการ status ที่ มีค่าป้องกันเยอะขึ้นแล้วก็ base เลือดที่เยอะขึ้นนะ อีกหนึ่งใบ โอเคจะตายแล้วนะ ลูกรักของฉันจะตายแล้ว ปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บ plus สไตล์เอ้ยลืมกด main ability นะถ้ากด main เราจะได้คีด้วยแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้น มันเป็น main ability ที่ไว้กดตอนช่วงต้นเกมนะครับ โอ้โหตัด combo พลาดฮึบโดนเลยครับ โอเคแต่ว่าตัวละครแบบนี้มันคุ้มมากๆตรงที่เราสามารถเลือกจะ cover ได้นะเพราะว่า ยังไงเขาก็เปลี่ยนกลับมาทัน แต่ผมเลือกที่จะไม่ cover เพราะว่าเขาจะไม่ใช่สีที่ชนะทางผมนะ blast โดนนะครับ การ์ดหมดมือแล้วสไตล์ไป การ์ดเขียว ฟื้นคิ เฮ้ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนละฮึบ ฮึบ อย่า ดื้อโอเคสไตล์ไปครับ blast ต่อเนื่องกลับเป็นวาโดสนะครับ กด Ultimate Skill เลยครับ ได้การ์ดฟ้ามาอีกหนึ่งใบ Soul Punisher ของคนตายมันแรง ล่วง ยังไง ปึ๊บ Rising Rush โอ้ไม่ได้ blast มา สลับได้สลับได้สวย หลบ ไป อีกหนึ่งที โอเค สลับโกคู เอ้ยสลับเบจิต้าสลับโกคูบลัสไปโอเค GG ครับ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะกับ Super Saiyan Goku นะครับก็เป็นตัวที่ ผมคิดว่ามันทำให้ตัวละครที่มี cover ถ้าเล่นคู่กับตัวละครที่มี cover strike กับ blast อย่างละตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะเพราะว่าถึงเราจะ cover พลาดแล้วโดน Rising Rush เนี่ยตัวละครนี้ก็จะกลับมาแก้ให้เราได้โดยการ cover เข้ามาครับแต่ว่ามันจะแพ้ตัวละครอย่างพวก การ์ดเขียวที่มีแอนิเมชันในการ knocking อย่างพวกฟรีเซอร์ครับหรือ Android 21 นะครับ แล้วก็ตัวที่มี unique ในการล็อกคู่ต่อสู้ไม่ให้เปลี่ยนตัวนะตัวนี้ก็จะ ลงมาช่วยเพื่อนไม่ได้อยู่ดีนะแล้วถ้าเพื่อนเราตายไปก่อนเนี่ย ทีมเราจะ drop damage ลงไปแล้วก็ความแข็งแกร่งลงไปมากๆครับก็คือถ้าจะตายเนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะครับในการตายตัวแรกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับโกคูซุปเปอร์ไซย่าสีเหลือง โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย
カメハメお裾分けよ。
かかってこい。
それそれ、そこね。まだよ。そこね。まだよ。
オラに任せろ。
そこですね。
行くぞ。
これが最強のフュージョンだ。